ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม มันทำให้โลกนี้สดใส เหมือนคำกล่าวที่ว่า เมื่อไรก็ตามที่เรามีความรัก โลกนั้นจะกลายเป็นสีชมพู เหมือนกับเรื่องราวของเธอคนนี้ สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Aik09studio ช่องสปอยหนังดีๆ หนังเด็ดๆต้องช่องนี้เลยนะครับผม และก่อนอื่นนะครับทุกท่าน คนละหนึ่ง Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของช่องน้อยๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลาเสียนาฬิกาเสียโมงยามนะครับ เราก็มาเริ่มเล่าความกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้นะครับขอนำเสนอผลงานของสาวสวยหน้าตาจิ้มลิ้มนะครับซากิซาสกินะครับ สาวน้อยผู้ที่มีผลงานเยอะแยะมากมายนะฮะหลายๆท่านคงจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างนะครับสำหรับผลงานของเธอคนนี้รับรองนะครับ แต่ละเรื่องสุดยอดทั้งนั้นนะครับ ต้องไปตามหามาดูมาชมกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับซาสกินะครับก็มารับบทเป็นสาวน้อยมัธยมวัยใสนะครับ ซึ่งเธอเป็นเด็กรักดีใฝ่ดีนะครับ หลังจากเลิกเรียนเสร็จเนี่ยเธอก็จะมาทำงานเป็นพาร์ทไทม์นะครับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่เหตุผลหลักนะครับ ว่าทำไมเธอต้องมาทำงานที่นี่นะครับ มันมีเหตุผลที่แบบเหตุผลแอบแฝงนะครับ นั่นก็คือนางเอกของเราเธอหลงรักคุณลุงคนนี้นะครับ ซึ่งคุณลุงคนนี้เป็นเจ้าของร้านนะครับ นางเอกของเราเนี่ยเธอแอบชอบเธอหลงรักพูดง่ายๆว่าแบบเธอประมาณคลั่งรักนะฮะ เธอคลั่งรักตาลุงคนนี้หรือพระเอกของเรานะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับผมจะมองว่าพระเอกของเราหรือตาลุงคนนี้นะครับเป็นคนไม่ดีนะครับ หวังอะไรในตัวนางเอกหรือเปล่านะครับ แต่ในความเป็นจริงคือในเรื่องนี้นะครับ พระเอกของเราเนี่ยนะครับรับบทเป็นคนดีนะครับ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะมาพูดคุยกับนางเอกให้กำลังใจนางเอกนะครับ ซักถามนางเอกตลอดเลยว่านางเอกเนี่ยเป็นไงบ้าง วันนี้ทำงานเหนื่อยไหม ถ้าเหนื่อยก็พักผ่อน แล้วก็ชื่นชมนางเอกนะครับ ว่านางเอกเป็นคนที่ขยัน เป็นเด็กที่ใฝ่ดีนะครับทำงานช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ซึ่งนางเอกของเรานะพอได้ฟังนะครับคำชื่นชมคำพูดคุยให้กำลังใจจากคนที่เธอแอบชอบนะ คนที่เธอหลงรักอยู่นะครับ เธอก็จะมีความสุข เธอก็จะรู้ประมาณว่าแบบดูภูมิใจนะครับ ซึ่งทำให้นางเอกของเราอยากที่จะรู้จักและก็ใกล้ชิดกับพระเอกมากขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้หลังจากทำงานเสร็จนะครับ นางเอกของเราก็มาเหมือนกับอ้อนนะ มาพูดประมาณว่านี่นะตอนนี้หนูมีปัญหา หนูมีเรื่องบางบางอย่างอยากจะปรึกษา ซึ่งนะครับพระเอกของเราก็เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนดีนะ ก็บอกว่าเอางี้ไหม หลังจากเลิกเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเราไปคุยกันที่บ้านของฉัน เพราะว่าบ้านของฉันเนี่ยอยู่ติดกับร้าน คือพระเอกนะครับ มีบ้านแล้วก็ใช้หน้าร้านเป็นหน้าบ้านเป็นร้านนะครับ ซึ่งหลังจากนางเอกเลิกงานในตอนเย็นเสร็จ พระเอกก็ชวนนางเอกไปนั่งคุยด้วยนะครับ ที่หลังร้านก็คือที่บ้านของพระเอกเองนะครับ นางเอกของเราก็ได้พูดประมาณว่าตอนนี้นะครับ นางเอกของเราเนี่ย เธอเนี่ยนะทะเลาะกับคุณแม่ มีปัญหากับคุณแม่นะครับ ก็ไม่อยากที่จะเขาเรียกอะไร ไม่อยากที่จะอยู่บ้านแล้วนะครับ พระเอกก็แนะนำนะครับว่าเออเอางี้ไหม เดี๋ยวฉันจะไปพูดไปปรับความเข้าใจกับคุณแม่เธอให้นางเอกก็ไม่ยอมครับไม่ยอมให้พระเอกไปพูดให้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะจริงๆแล้วนางเอกของเราแต่งเรื่องขึ้นมานะฮะกุเรื่องขึ้นมาเพื่อที่จะมาอาศัยอยู่ที่บ้านของพระเอกเพื่อที่จะแบบเหมือนกับมาใกล้ชิดกับพระเอกนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยพระเอกก็เหมือนกับไม่ยอมนะครับไม่ยอมที่จะให้นางเอกมาอยู่ด้วยเพราะมันไม่ดีนะครับแต่สุดท้ายนะครับทนลูกตื้อลูกอ่อนของนางเอกไม่ไหวก็เลยตามน้ำเลยครับคือพระเอกของเราเนี่ยก็ยินเขาเรียกอะไรยินดีให้นางเอกมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านได้ชั่วคราวจนกว่าจะปรับความเข้าใจกับคุณแม่ของนางเอกได้นะครับแม่แสนดีเหลือเกินพระเอกของเราจากนั้นนะครับมันก็เป็นไปตามแผนของนางเอกนะครับซึ่งในทุกๆวันนะครับหลังจากที่เลิกเรียนเสร็จนะครับก่อนที่จะไปทำงานที่ร้านนะครับนางเอกก็จะมาที่บ้านของพระเอกนะครับซึ่งพระเอกก็วิ่งตามมาแล้วก็บอกว่าโอ้ทำไมเธอรีบมาที่บ้านเลยเธอไม่แจ้งฉันอย่างนี้มันไม่ดีนะเหมือนกับพระเอกกลัวนะครับพระเอกกลัวจะถูกมองว่าไม่ดีที่ให้นางเอกมาอยู่ที่บ้านด้วยนะครับซึ่งนางเอกของเรานะเธอหาสนใจไม่นะครับเพราะว่ามันเข้าแผนของเธอคือเธอแอบชอบพระเอกนะครับแอบชอบตาลุงคนนี้ก็คือพูดได้ง่ายนะครับเป็นเรื่องราวของความรักต่างวัยนะของเด็กสาวมัธยมกับคุณลุงเจ้าของร้านอาหารนะครับจากนั้นพอนางเอกเข้ามาในบ้านเสร็จนะครับเธอก็นั่งนะครับดูแววตาที่เธอมองพระเอกนะครับเธอมองด้วยความชื่นชมนะครับซึ่งตอนนี้พระเอกของเราก็ถามว่าเธอไปเรียนมาเนี่ยเธอเหนื่อยๆนะเธอน่าจะไปพักก่อนแล้วค่อยมาทำงานที่ร้านหรือไม่เธอก็ไปปรับความเข้าใจกับกับแม่ของเธอก่อนดีไหมซึ่งนางเอกของเราก็เบี่ยงประเด็นเลยนะครับว่านี่นะวันนี้หนูไปเรียนที่มหาที่โรงเรียนนะครับก็คุณครูเนี่ยก็ให้หนูเนี่ยนะทำกิจกรรมออกกำลังกายซึ่งตอนนี้หนูเมื่อย คุณลุงช่วยนวดให้หน่อยได้ไหมคะซึ่งนั่นแหละครับพระเอกของเราก็ด้วยความที่เป็นสุภาพบุรุษเนาะก็ได้โชว์ฝีมือการนวดนะครับซึ่งพระเอกของเราเนี่ยนวดดีมากนะครับแล้วก็นั่นแหละฮะนวดไปนวดมานวดมานวดไปก็เป็นไปตามแผนนะครับที่นางเอกวางไว้เลยคือนะทุกท่านก็น่าจะรู้อยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับฉากนี้ก็ยาวไปยาวไปเราดูเราก็ยังฟินเลยนะครับ ซึ่งนางเอกของเรานะครับนอกจากจะทำงานหลังเลิกเรียนแล้วนะครับเธอยังทำงานวันเสาร์อาทิตย์ด้วยยิ่งตอนนี้นะครับนางเอกของเราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะมาอาศัยอยู่กับพระเอกแล้วนะครับก็นั่นแหละฮะซึ่งวันนี้อากาศมันร้อนมากนะครับพระเอกของเราก็ไปรับลูกค้าเขาเรียกว่าอะไรนะต้อนรับลูกค้าเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าเสร็จนางเอกของเราก็หนีมาพักนะครับอยู่ในบ้านของพระเอกซึ่งพระเอกมาเจอก็ตกใจนะครับบอกอ้าวซาสกิ ทำไมไม่ไปทำงานที่ร้านทำไมไม่ไปคอยลูกค้านางเอกก็บอกว่าหนูร้อนหนูอยากจะมาพักผ่อนหน่อยได้ไหมซึ่งนั่นแหละครับพระเอกของเราจะปฏิเสธได้ยังไงอะพระเอกของเราเป็นสุภาพบุรุษที่แสนดีอะไรสักขนาดนี้นะครับซึ่งในระหว่างที่คุยกันนะครับพระเอกของเราพยายามพูดนะครับว่าให้นางเอกเนี่ยปรับความเข้าใจกับคุณแม่ซะจะได้กลับไปอยู่บ้านนะครับเพราะว่าทะเลาะกับคุณแม่เนี่ยมันไม่ดีเห็นไหมครับพระเอกของเราวันนี้เรื่องนี้ตาลุงคนนี้แสดงคนเป็นเป็นคนดีเลยนะครับซึ่งนางเอกของเขาก็บอกว่าก็เดี๋ยวกำลังปรับความเข้าใจกับคุณแม่อยู่ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันหรอกครับนางเอกกุเรื่องขึ้นอย่างที่บอกไปเลยนะครับนางเอกของเราอะอยากจะมาอยู่กับพระเอกนะครับเพราะเธอคลั่งรักมากนะครับซึ่งในระหว่างที่คุยกันนางเอกของเราก็ยั่วเว้ยนะครับโดยการนี้นะฮะ ทานไอติมกินไอติมโคนไปซึ่ง ถ้ากินไอติมน่าอร่อยอร่อยนะครับอากาศร้อนๆนะนั่งกินไอติมไปแบบแบบนี้นะเป็นใครใครจะทนไหวนะครับซึ่งนะครับเหตุผลหลักคือเธอยั่วพระเอกนะครับสุดท้ายแล้วก็อย่างว่าแหละเนาะก็เป็นไปตามที่ทุกคนคาดคิดนะครับนางเอกก็ทานไอติมไปทานไอติมมาสุดท้ายก็นะหลังจากที่กินไอติมโคนก็สุดท้ายก็ได้กินไอติมแท่งแบบ ฟินไปทั้งสองฝ่ายนะครับยังไงก็หามาดูมาชมตามวาร์ปที่ให้ไปนะครับแล้วก็เรื่องราวของทั้งสองคนนี้ก็ยังไม่จบนะครับหลังจากที่นางเอกก็เขาเรียกอะไรนะกินไอติมแท่งเรียบร้อยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนเข้าทางนางเอกนะพระเอกก็เริ่มมีใจให้นางเอกแล้วนะครับแล้วนางเอกเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะเธอคลั่งรักพระเอกมากๆนะครับคลั่งรักชนิดที่ว่าแบบ ยอมทำทุกอย่างได้นะครับเหมือนกับประมาณว่าเด็กวัยรุ่น puppy love อะไรประมาณนั้นนะครับลีลาของเธอรับรองไม่ผิดหวังนะครับซึ่งดูดูตอนนี้ก่อนนะครับแค่ลีลาการกินไอติมก็ เมื่อยมือกันเลยทีเดียวนะครับแอดนี่เมื่อยมือเลยแหละนะครับกับลีลาการกินไอติมของนางนะครับซึ่งสุดยอดมากนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังนะพอกินไอติมโคนเสร็จก็สุดท้ายก็จบด้วยไอติมแท่งช็อกโกแลตแท่งเบ้อเริ่มเลยนะครับต้องไปหามาดูมาชมกันฝีมือในการแสดงของนางเอกคนนี้รับรองนะครับไม่เป็นสองรองใครในใต้หล้านี้แน่นอนนะครับจากนั้นนะครับพอตกกลางคืนหลังจากที่นางเอกกลับจากโรงเรียนนะครับนี่นางเอกคลั่งรักนะครับคลั่งรักพระเอกมากนางเอกก็จะมาที่ห้องนอนของพระเอกนะครับมาทำอะไรรู้ไหมมานอนบนที่นอนของพระเอกมาดมกลิ่นก็คือมาเสพกลิ่นของพระเอกนะครับเพราะเธอหลงพระเอกมากนะครับแหมอยากจะรู้จริงๆนะพระเอกนี้แขวนผ้าอะไรหรือใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรทำไมถึงแบบ ดึงดูดสาวๆได้ขนาดนี้เป็นเราน่าอิจฉาอิจฉานะครับซึ่งฉากนี้นะครับหลังจากที่ดมกลิ่นพระเอกไปสักพักหนึ่งแล้วนางเอกก็นั่นแหละครับ feel feel มันได้เนาะ feel มันได้อารมณ์มันได้ก็นางเอกของเราก็เป็นชาวประมงไปนะครับหาปูหาปลาได้แบบ เราดูแล้วก็ฟินตามนะครับซึ่งพอหลังจากที่นางเอกของเราเนี่ยนะครับเป็นชาวประมงหาปูหาปลาจนสำเร็จลุล่วงไปเรียบเรียบร้อยเนี่ยนะครับพระเอกของเรานะครับพระเอกของเราก็มาเป็นผู้ช่วยนางเอกนะครับ ในการหาปูหาปลาซึ่งฉากนี้ก็จะใช้เวลาค่อนข้างยาวเลยนะครับทุกท่านแต่ก็เราก็ยอมดูไปจนจบนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลายวันต่อมานะครับพระเอกของเราก็ทำงานที่ร้านตามปกตินะครับซึ่งนางเอกของเราเธอก็ไปเรียนนะครับแล้วก็ตอนนี้นางเอกของเราก็ยังอาศัยอยู่กับพระเอกนะครับซึ่งพอกลับจากโรงเรียนนะครับก็วิ่งมากอดเลยนะครับวิ่งมากอดประหนึ่งว่าทั้งคู่เป็นแฟนกันแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งมันก็ทำให้พระเอกของเราตกใจนะว่าเอ้าเธอจะวิ่งมากอดทำไมนี่นะครับซึ่งก็โอ้ดูสภาพของนางเอกสิครับเปียกมอมแมมยังกับลูกนกตกน้ำน่าสงสารน่าสงสารเธอก็เลยบอกว่าเนี่ยฝนมันตกตากฝนมามันก็เลยทำให้ตัวเธอนะเปียกแบบนี้นะครับซึ่งตัวเธอเองก็นั่นแหละฮะนะมาอ้อนพระเอกก็เข้ามายั่วพระเอกนิดๆนะครับแบบพระเอกก็บอกว่าไปอาบน้ำไหมแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าซึ่งนั่นแหละครับด้วยความเป็นห่วงแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้นางเอกของเรารู้สึกดีว่าพระเอกเป็นห่วงเธอนะครับซึ่งทั้งคู่ก็เริ่มรักกันนะครับจากนั้นก็ฉากนี้ก็ยาวไปครับเป็นฉาก finale เลยนะครับเป็นฉากที่ยาวไปจนจบเรื่องแล้วก็มีหลายสถานที่มีหลาย location ให้พวกเราได้ลองเลือกดูนะครับก็ไปหาดูตามวาบที่ให้ไปรับรองไม่ผิดหวังกับเธอคนนี้แน่นอนครับผม และก็เช่นเคยนะครับทุกท่านก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับทางช่องของเราก็จะมีข้อคิดในการใช้ชีวิตดีๆมาฝากทุกท่านนะครับ โอกาสคือสิ่งที่ทุกคนใฝ่หา ถ้าคุณเกิดมาแล้ว คุณต้องรีบไขว่คว้า ถ้ามีโอกาสมารีบคว้ามันไว้นะครับ เพราะว่าโอกาสคือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปนะครับ เพราะโอกาสไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ บางคนเกิดมาทั้งชีวิตก็ไม่มีโอกาสเลย เพราะฉะนั้นเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างทุกๆสิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีนะครับ